สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดำยิงปลาเหมือนเดิมนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศที่เรากำลังจะดำยิงปลานะว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้นะครับที่เรากำลังจะลงดำนะทุกคนนะนี่บรรยากาศ สวยมากนะทุกคนนะดูน้ำกำลังลดเลยดูท้องฟ้าสวยมาก หมูวิทย์ไปละ หมูวิทย์ถ่าแน่หมูวิทย์ นี่เดี๋ยวเราก็มากับ หมูวิทย์เหมือนเดิมนะ นะหมูวิทย์นะนี่หมูวิทย์ใช่ไหม
สวัสดีครับผมหมูวิทย์อีสานดี้ครับผม
ใช่ตอนนี้เราก็ดำยิงปลานะหมูวิทย์นะวันนี้นะคือหมายนี้สวยมากนะหมูวิทย์นะ
แต่วันนี้น้ำแดงลง
เออน้ำสวยมากครับ นี่เราก็กำลังจะลงไปนะทุกคน บรรยากาศก็สุดยอดมาก น้ำกำลังลดนะช่วงนี้ กำลังปล่อยน้ำให้หมูวิทย์ดูเซอร์วี่ก่อน ดูน้ำ บรรยากาศดีมากนะทุกคนนะดูนี่ สวยมากน้ำกำลังลดเลย โอเคทุกคนนะผมก็ จะได้ไปดำยิงปลาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะโอเคทุกคนไปตามเลย let's go ตอนนี้เราก็หาทำเลนะทุกคน หาทำเลเหมาะๆไม่รู้ว่าวันนี้
น้ำ
หมายเราจะเด็ดหรือเปล่านะทุกคนนะดูโอ้ยน้ำได้ปะ
น้ำคือแดงแท้
น้ำคือแดงๆ ปลาบ่อน
ตาตกปลามากกว่า
ฮะ
เป็นตามาตกปลาหรอก
เราตกปลา ลงได้บ่คิดว่าน้ำมันก็น้ำมันวนอยู่บ่เนี่ย
แม่นมันยังบ่เห็น
น้ำบ่เห็น
น้ำคุณ
น้ำขุ่นบ่
เฮาต้องขึ้นไปตะพุ่นสะพานเฮา
ขึ้นไปสะพานใส่
สนามกอล์ฟ
สะพานสนามกอล์ฟพุ่นนะ
มันเห็นบ่เห็นแล้วนี่คุณ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราตามไปต่อนะทุกคนนะไปตามเลย let's go บรรยากาศสวยมากนะทุกคน มากับหมูวิทย์2คนนะครับวันนี้ภารกิจของเราคือดำยิงปลา หมายเด็ดพี่น้อง บรรยากาศงามแท้วะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศ หมูวิทย์จะพายกระเป๋าไปแล้ว อุปกรณ์เตรียมพร้อม พร้อมดำยิง บรรยากาศสวยมาก ภูเขาท้องฟ้า ตอนนี้ผมก็นั่งรอหมูวิทย์ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะทุกคนนะหมูวิทย์ก็กำลังมาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ บรรยากาศ ดำน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า <coughs> โอเคทุกคนหมูวิทย์ได้แล้วได้มาตัวนึง ได้ปะได้ปะ เอ้ยอุ้ย ปลากำลังงามเลย เมื่อกี้เห็นยังไง <coughs> ตีมือเอาปะ
ตีมือให้ปลาเขา
อ๋อสูตรนี่ ตบน้ำแล้วมันเข่าเลยปะ
มันสงสัย
มันสงสัยปะ เอาแล้วโอ้ยตัวสวย เขาเรียกปลาอย่างนี้
ปลากระสูบ
ปลากระสูบ ตัวกำลังสวยนะทุกคน นี่ ย่างก็สิแซ่บดีเนาะ
ลาบ
ฮะ
ลาบสุดยอด
บ่ อันนี้ให้ยืนซื่อๆแล้วก็ตีเอาเลยบ่ ตีแล้วมันก็ลอยมาบ่ มีหลายตัวบ่ มันเข้ามาหลายบ่
มันเข้ามาตัวหนึ่ง
เข้ามาตัวเดียว
ตีเรื่อยๆมันก็เข้า
อ๋อ ไม้เราก็อยู่นี่นะทุกคนนะ บรรยากาศดีมาก ตัวแรกแหกมันพี่น้อง ชีวิตกำลังขึ้นยางอยู่ ตามไปต่อพี่น้อง
แห้งก็ปืดอารมณ์